ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพทแล้วก็ Patty Hong Channel นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวแล้วก็ทำบุญไปด้วยนะคะ ทำความดีไปด้วย ที่บ้านวุ้งกระสันสัง บ้านวุ้งกระสังนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพไปให้ทุกคนดูว่าเราไปทำอะไรกันนะคะ คือเรามีโอกาสได้ไปทำจิตอาสานะคะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วย แล้วเงินตรงนี้ก็ได้ไปพัฒนาชุมชนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราแวะกินข้าวตอนกลางวันกันนะคะ
แล้วเราก็ถึงหมู่บ้านวุ้งกระสังนะคะ เป็นกะเหรี่ยงปกากยอนะคะ เราก็จะมาเล่นกับน้องๆที่นี่นะคะ ซึ่งน้องๆที่นี่หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายัง นำกิจกรรมสันทนาการนะคะ ให้น้องๆ แล้วก็บริจาคของใช้ให้กับ ศูนย์เด็กเล็กของที่หมู่บ้านวุ้งกระสังนี้ด้วยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เงียบก่อนเงียบก่อนแล้วคุณ ห้ามวางซ้ำเอาไม่ร้องไม่ต้องวาง ร้องด้วย
อะไรมอน เออ เออเอาเร็วเร็วเร็ว เอาไม่นั่งอ่ะ เอาไม่นั่งอ่ะเกงแดงเกงแดงนั่งเร็ว
เอาเร็วเร็ว
เอาไม่รู้เลยอ่ะ
เออสองขา เอออย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะเอาไป แชมมั่งแชมมั่งแชมมั่งอ่ะแชมแชม ข้างเดียวกระโดดขาเดียว เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเที่ยวเอาไปไปไปให้ถึงให้ถึง ให้ถึงเออ เอา
ขาเดียวขาเดียว
เออ
เออ
เอาสองขาเออ เอาเออ เออ เออ
เออ
ตัวมั่งตัวมั่งเพลง
เออ
เอาเอาเอา เอาตะกี้มั่งเออตะกี้ข้างเดียวข้างเดียวเออ โอ้ยเก่งมากไอ้ทีอีกทีเอาเออ
เออ เออ
เก่งมาก
เออ
ตกใจเลยโอ้รถตู้เกือบมาเกือบได้แล้วรอบหน้ามาก็ รถตู้เลยไม่ต้องสบายแล้ว
เราก็นั่งรถอีต๊อกนะคะ ไปเที่ยวในชุมชนค่ะ เริ่มด้วยที่น้ำตกวุ้งกระสังค่ะ
นี่ก็คือทางไปน้ำตกนะคะ <laughs> กลัวจะหน้าไถอะสิ <laughs> กลัวจะหน้าขมำก็กำลังเดินไปดูน้ำตกนะคะ ชื่อน้ำตกอะไรอะ
ชื่อน้ำตกอะไรวะ
เออ นั่นแหละค่ะ น้ำตกนั้นแหละ
ใช่
วุ้งกระสัน น้ำตกวุ้งกระสังนะคะ แล้วเราก็ถึงน้ำตกแล้วสวยมาก
หลังจากนั้นเราก็เที่ยว ในชุมชนนะคะ ดูต้นโกโก้ แล้วก็ อุดหนุนผ้าทอของชาวปกากยอนะคะ แล้วก็ต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะ
เส้นนี้มันทะลุไปนี่แหละ เราต้องเดินไป มอไซค์ก็ไม่ได้ต้องเดินอย่างเดียว
แล้วเราก็ไปเที่ยวแก่งตะลีนะคะ คือวิวดีมาก สวยมากค่ะ Morning นะคะเช้าวันที่2นะคะ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกคลองลานแล้วก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพเลยทริปนี้ก็ ดีกว่าที่คิดไว้ คือตอนแรกคือแบบไม่กล้ามา เพราะว่า ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบลุยได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะคะ แล้วคือมันโคตรสวยเลยค่ะ